คลิปสั้นนะ ดูเครื่องตัวหนึ่ง สวยมากนะตัวนี้ ใสกิ๊กเลย นี่เครื่องล้างน้ำยาเอานะ ไม่ได้ยิงทรายอะไรทั้งสิ้นเลย ดูลูกสูบ ใสกิ๊ก เครื่องสวยมากนะ ขาวสะอาดมากเลยล้างเสร็จเนี่ย เสื้อเป็นเจนแรกเลยนะ EC04E ไม่มีรหัส โคตรเจ๋ง มีวาล์วลดแรงอัดด้วย นี่ฝั่งคลัตช์อย่างสวย เป็นรุ่นคาบูผ้าปั๊มอ่ะเนี่ย แท้เดิมโรงงาน นี่ก็คาบูผ้าปั๊ม นี่ก็ชุดสีประมาณนี้ เดี๋ยวประกอบกัน